ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านมาสู่การ ดูข้อมูลของเกณฑ์การแข่งขันนะฮะล่าสุดที่ทางผู้ดูแลระบบได้นำขึ้นใส่ไว้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ท่าน สามารถนะครับพิมพ์เลือกเครือข่ายนะครับ เมื่อท่านเลือกเครือข่ายได้แล้วนะครับท่านก็จะเห็นคำว่า เกณฑ์การแข่งขันนะครับ จากนั้นท่านก็ ดูนะครับ ท่านก็ดูว่าท่านสามารถจะเข้าเมนูได้ ไปที่เกณฑ์การแข่งขัน ท่านก็คลิกแบบนี้นะครับ เมื่อท่านเห็นแล้ว นะครับนะโอเคท่านก็กดเข้าไป นะ สำหรับเกณฑ์การแข่งขันเนี่ยจะไม่ได้แยกย่อยเป็นในแต่ละรายการนะครับ จะ มีเป็นหมวดเลยนะครับ หมวดของภาษาไทย หมวดของคณิตศาสตร์แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ ท่านสามารถคลิกเข้าไปนะครับ ภาษาไทยท่านกดคำว่าดาวน์โหลดนะฮะ ท่านก็สามารถที่จะดูได้นะครับ ดูการแข่งขันรายละเอียดได้นะครับ ตามที่ผู้ดูแลระบบในแต่ละระดับใส่ไว้ให้ท่าน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอบคุณครับ